สวัสดีครับผมวันนี้ผมช่างเจมส์นะครับผมวันนี้เราจะมาสาธิตหรือว่าแนะนำวิธีการซ่อมตู้เย็นประตูเดียวนะครับผมว่าเบื้องต้นเราจะเช็คจากอะไรไปก่อนเนื่องจากตู้นี้ มาอาการไฟเข้าแต่ไม่มีความเย็นเราก็จะมาไล่เช็คตั้งแต่เบื้องต้นนะครับผมจนให้รู้สาเหตุว่าอะไรเสียแล้วเราจะพาไปถึงการซ่อมโอเคนะครับผมอ่ะมาดูขั้นตอนแรกครับ โอเคครับเรามาดูขั้นตอนแรกนะครับผมของตู้เย็นขั้นตอนแรกเรามาเลยครับเสียบปลั๊กนะครับผมอันนี้ผมเช็คมาแล้วไฟในตู้มันติดปกติทีนี้เราจะมาหากันว่าอะไรมันเสียนะครับผมอ่าด้วยการมีมิเตอร์หนึ่งตัวครับอันนี้เนื่องจากปลั๊กไฟของผมมันมีแอมมิเตอร์บอกนะครับผมผมก็เลยรู้ว่าเครื่องมันไม่ทำงานทีนี้เรามาไล่อันเนี้ยคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานอ่าเราจะต้องวัดไฟที่ขั้วคอมเพรสเซอร์ครับว่าไฟจ่ายมาไหมนะครับผมเบื้องต้นเลยครับผมขั้นตอนแรกเราจะมาวัดไฟกันนะครับผมว่าไฟที่ไปที่คอมเพรสเซอร์นะครับผมตั้งมิเตอร์ไปที่ สองร้อยห้าสิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ เรามาทำความรู้จักมันก่อนเลยที่ขั้วคอมเพรสเซอร์จะมีหนึ่งตัวคือ overload หนึ่งตัวรีเลย์หนึ่งตัวนะครับผมซึ่งตอนนี้เราจะต้องทำการวัดไฟว่ามีไฟมาไหมนะครับผมอ่ะเรามาตั้งมิเตอร์ครับไปที่ สองร้อยห้าสิบ โวลต์ เอ ซี ครับ อ่ะแล้วเราก็วัด ปึ๊บ อ่ะไฟมานะครับผม สองร้อยยี่สิบ โวลต์เมื่อไฟมาแล้วคอมไม่ทำงานเรามาดูขั้นตอนต่อไปในการตรวจเช็คครับผมขั้นตอนที่สองนะครับผมทีนี้เราจะมาทำวิธีแนะนำวิธีการวัด overload กับรีเลย์นะครับผมอ่ะเบื้องต้นครับตั้งมิเตอร์ไปที่คูณสิบก็ได้ครับแตะครับแล้วก็สังเกตขั้วที่ลงเสียบคอมนะครับผมนี่นี่ครับอ่ะอันนี้ overload ขาดนะครับผมคือวัดแล้วมันไม่ขึ้นจริงๆถ้ามันไม่ขาดเนี่ยครับเราวัดอย่างเงี้ยครับมันต้องขึ้นอย่างนี้นะครับแต่เนี่ยเราวัดแล้วมันไม่ขึ้นเนื่องจาก overload มันขาดนะครับผมอ่านี่เดี๋ยวเราต้องทำการเปลี่ยนตัวที่สองเป็นรีเลย์ครับวิธีการตรวจเช็คง่ายๆของรีเลย์ถอดออกมาครับและเขย่ามันจะได้ยินเสียงครับถ้ามันแตกข้างในก็แก๊กก็แก๊กเนี่ยครับ มันเสียแน่นอนซึ่งตัวนี้มันแตกเราก็ต้องทำการเปลี่ยนนะครับผมอ่าและทีนี้ ขั้นตอนต่อไปครับอ่าเมื่อเราเปลี่ยนแล้วนะครับผมทั้ง overload และรีเลย์ทีนี้เราจะมาลองกันนะครับผมว่าเครื่องทำงานได้ไหมอ่าวันนี้ผมมีอุปกรณ์นะครับผมเนื่องจากผมมีเป็นตัววัดไฟนะครับผมเป็นแอมป์ เอ ซี นะครับผมแล้วก็โวลต์ เอ ซี นะครับผมอ่าทีนี้เราจะมาทำการเสียบปลั๊กนะครับผมแล้วก็ดูว่าตู้เย็นเราจะสามารถทำงานได้ไหมจากที่เราเปลี่ยนไปแล้วนะครับ อ่าครับมาดู อ่ากระแสผมขึ้นไปสองแอมป์กว่านะครับผมเนื่องจากตัวนี้คอมเพรสเซอร์มันเสียซึ่งเราเปลี่ยนไปแล้วมันทำงานไม่ได้นะครับผมอ่าทีนี้เราก็จะมาสรุปว่าตู้ตัวนี้เสียหมดเลยทั้ง overload รีเลย์คอมเพรสเซอร์ทีนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนนะครับผมโดยการเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์แล้วก็เติมน้ำยาในขั้นตอนต่อไปนะครับผมโอเคครับทีนี้ผมมี วิธีการถอดนะครับผมคอมเพรสเซอร์ที่เป็นน้ำยา อาร์ หกร้อย นะครับซึ่งตัวนี้เป็นสารไวไฟนะครับผมสารที่ติดไฟอ่าเบื้องต้นให้เรา flow หรือตัดท่อน้ำยาครับออกให้หมด อ่าตัดออกครับเพื่อไม่ให้มีน้ำยาค้างในระบบนะครับผม จะได้ไม่เป็นอันตรายกับเราเวลาทำงาน อ่าตัดออกครับ เนื่องจากคัตเตอร์ผมไม่คม <laughs> โอเคครับทีนี้เราก็สามารถที่จะเชื่อมอะไรได้ออกปกได้ปกตินะครับผมทีนี้เราจะมาเชื่อมเอาออก อ่าแค่นี้ อ่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จครับทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการเอาคอมเพรสเซอร์ออก อ่ะ นะครับทีนี้เราก็สามารถที่จะยกออกได้เลยอ่ะโอเคครับ อ่ะครับผมเรามาขั้นตอนต่อไปในการขั้นตอนการใส่คอมเพรสเซอร์นะครับผมอ่ะเรามาเริ่มกัน อย่างครับ เราก็ยกคอม โอเคครับทีนี้เมื่อเราใส่คอมเข้าไปแล้วเราก็ต้อง test ครับว่าคอมเราใช้งานได้ไหมนะครับผมด้วยการที่เสียบ overload กับรีเลย์เข้าไป ในขณะที่เรายังไม่เข้าระบบนะครับผมท่อยังไม่ได้เชื่อมนะเราจะมาลองก่อนว่าคอมเพรสเซอร์ใช้งานได้ไหมอ่านะครับผม นี่ครับ อันนี้คือคอมลูกใหม่ที่เราใส่ไปถือว่าปกตินะครับผมเราดูจากกระแสนะครับผมอ่าโอเคครับต่อไปเราจะมาทำการเข้าระบบนะครับผมขั้นตอนต่อไปเมื่อเราใส่คอมไปแล้วทีนี้เราก็จะมาเชื่อมระบบนะครับผมขั้นตอนการเชื่อมเทคนิคการเชื่อมครับมันอยู่ของแต่ละบุคคลเนาะอันนี้เราก็จะสอนกันยากนิดนึงอ่าแต่ผมก็จะทำให้ดูก่อน การเชื่อมนะครับผมเราต้องให้ความร้อนกับ จุดที่เราจะเชื่อมให้ดีนะครับผม ครับ อ่าดูไปเรื่อยๆครับการเชื่อม ครับเป็นอันสวยงาม โอเคครับการเชื่อมเราก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วทีนี้ขั้นตอนต่อไปก่อนเติมน้ำยานะครับผมเราก็ต้องมีการแว็กข้ามระบบอ่ะเดี๋ยวผมจะข้ามไปขั้นตอนการแว็กนะครับผมเราก็จะมีเครื่องแว็กข้ามสำหรับทำระบบสุญญากาศให้กับระบบตู้เย็นนะครับผมแล้วก็เกจน้ำยาทีนี้เมื่อผมเชื่อมเสร็จมาแล้วผมก็จะทำการแว็กข้ามดูอากาศดูดความชื้นข้างในระบบออกให้หมดนะครับผมอ่า ต่อไปเรามาเริ่มนะครับผมในการเติมน้ำน้ำยานะครับผมอ่ะปล่อยปล่อยน้ำยาเข้าไป เราก็ดูน้ำยาให้ได้ที่ครับแล้วทีนี้เราก็เริ่มเสียบปลั๊กปุ๊บทีนี้คอมเราทำงานอ่ะเราดูกระแสได้ครับว่าคอมเรากินไฟเท่าไหร่ตัวนี้กินอยู่ ศูนย์จุดห้า โอเคครับเป็นตู้เย็นประตูเดียว ศูนย์จุดห้า แอมป์ ก็ถือว่าปกตินะครับผมต้นเราจับด้านท่อเราจะมีสองด้านนะครับผมด้าน low กับด้าน high เราจับด้าน high นะครับท่อจะมีความร้อนนะครับผมอ่ารอดูสักพักครับให้น้ำยาได้ที่เราก็สังเกตจากเกจน้ำยานะครับผมตู้ประตูเดียวถ้าเป็นหนึ่งสามสี่ก็อยู่ประมาณ ห้าถึงหก ปอนด์ประมาณนี้ครับก็พอแล้วไม่เกินเจ็ดปอนด์นะครับผมผมมาใส่สัมผัสอ้าวดูท่อดูเกจน้ำยาว่าปกติก็โอเคแล้วครับผมเราก็จะไปดูด้านความเย็นในช่องฟรีซนะครับผมนะครับเมื่อเราเติมน้ำยาได้ที่แล้วเรามาดูด้านในอ่าถ้าเพื่อนช่างหลายคนด้วยความชำนาญเราก็จะฟังจากเสียงฉีดน้ำยาครับผมว่าเสียงฉีดน้ำยาสะดวกไหมโล่งไหมอันนี้เสียงฉีดน้ำยาปกติความเย็นในช่องฟรีซก็ถือว่าเย็นปกติแล้วครับผมเป็นความเย็น เย็นขึ้นมาพอเริ่มจะเต็มแล้วก็ใช้ได้นะครับผม โอเคครับโอเคครับผมวันนี้ทางบริษัท เค เอส พี นะครับผมได้มาแนะนำวิธีการตรวจเช็คตู้เย็นเบื้องต้นนะครับผมแล้วก็การเช็คอะไหล่อุปกรณ์การเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์แล้วก็การทำระบบน้ำยาเติมน้ำยานะครับผมอ่าอันนี้จากเบื้องต้นผมได้สาธิตมาหมดแล้วทีนี้จากอะไหล่ที่เปลี่ยนทุกอย่างเนี่ยครับผมทางบริษัท เค เอส พี มีจำหน่ายนะครับผมอาทิเช่นตัวแรกเลยอ่ะ overload relay ที่เราเปลี่ยนไปหนึ่งชุดนะครับผมเนี่ยครับทางบริษัทเราก็มีจำหน่าย dryer นะครับผมทางบริษัทเราก็มีจำหน่ายนะครับผมแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเป็นวาล์วลูกศรนะครับผมทางบริษัทเราก็มีจำหน่ายอะไหล่ทั่วไปก็จะมีที่ต้องใช้นะครับผมที่เราตรวจเช็คและที่เราเปลี่ยนไปมีหนึ่งเลยอ่ะ dryer นะครับผมสอง overload relay ที่เราเปลี่ยนไปแล้วก็สามเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับผมตัวนี้ก็ได้จบขั้นตอนการทำและก็สาธิตการตรวจเช็คต่างๆนะครับผมวันนี้ก็จบในการสาธิตเพียงเท่านี้นะครับผมอ่ะขอบคุณครับ